สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Khemjira เข้ามา ในหมู่บ้านอีกแล้วนะคะ ค่อยๆขับนะคะ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วค่ะ กลับไปบ้านนอก3 วันนะคะงวดนี้ มาเร็วขึ้นก็คือมาวันจันทร์ ก่อนอื่นก็ต้องเช็คขยะค่ะทุกคน <laughs> จอด ก่อนอื่นก็ต้องเช็คขยะนะจ๊ะ กุญแจก่อนทุกคนเอ่ย งวดนี้มาเร็วนะคะ แต่วันเวลามันโคตรเร็วเลยทุกคนเอ้ย รีบทำอะไรอยากทำอะไรก็รีบทำเนาะเวลาเร็วมาก นี่รู้สึก รถขยะเขาจะมาเก็บแล้วนะคะ ปิดกัน น่ารถขยะมาเก็บแล้วค่ะ เห็นไหมคะถ้าเกิด เราไม่อยู่ บอกแล้ว Khemjira ไม่อยู่บ้านมันจะไม่มีขยะ อุ้ย ก่อนหน้านั้นวังสัน เก็บของคนอื่นตลอดทุกเดือนทุกสัปดาห์ แล้วก็เอาผ้าอนามัยมาใส่ของเรา พอเราแยกออกมาเห็นไหม ก็ไม่มีขยะทุกคนเอ้ย แค่นี้ก่อนนะคะเข้าบ้านก่อน วันนี้วันที่28นะทุกคน วันจันทร์ที่28มีธุระก็เลยกลับเข้ามาเร็วนะคะทุกคน มีธุระค่ะ ก็อยู่ก็จะกลับอีกทีก็ประมาณ วันพฤหัสค่ะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะเก็บของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ